สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้
นี่ฮะ
ผม อาจารย์คมเคียวครับมีโอกาสมายามลูกสาว น้องวุ้นเส้นมาหอดบ้านผมเลยเด้อยู่อำเภอไหนลูก
อำเภอโพนพิสัยค่ะ
อำเภอโพนพิสัยหม่องพญานาคขึ้น แล้วก็มาพ่อ ปู
ปูของ
ปู อันนี้ปูเฒ่าเนาะถือว่าปูเฒ่า
ปูน้องวุ้นเส้น
ปูเฒ่าปูน้องวุ้นเส้นครับพี่น้องครับ
อายุเฉียดร้อย
อายุ 87 ปีแล้วนะครับเฮ็ดหลายอย่างอันนี้ไม่ฮอดไอ้
ฝีมืออีหลี
ไม่ฮอดไอ้อันโอ้อันนี้เป็นอูนะพอเนาะ
เอาสิถามแต่ละอัน
อูเอา
ผู้เดียวน้อยนอน
ใส่ไม้ไผ่มันบ่พอนี่
ไม่ไผ่
เนี่ย อันนี้ เอิ้นว่าลอก
ลอก
ได้เข้าไปนี่หมันเป็นหมันนี่เอาไปใส่ลองเบิ่ง
ใช้เงินก็ได้
ได้เงินก็ได้
ปกตินะไอ้เจ้าพ่อเฮ็ดอันขายอันรัดเท่าไหร่กันขายรอบ
ลังละ400
นี่หลังละ 400 ต่อได้กินปลาอยู่
คู่ละ800 อันนี้
ประมาณบ่ต่ำกว่า 10ปี
อันนี้ลังละ300
เนี่ย อู
โอ้นี่อันละ300อันนี้อันละ150นี่
อันนี้คือหยังพอนี่
อันนี้ด้งตากป่านี่
ดงตากปลา อันละ150
อันนี้ทิมเขานี่หน่วยละ400ไล่คิดดอกแก้ว
โอ้
นี่
ผู้สาวหันมาแด้
ลาย
โอ้
เออ
เห็นฮอดกล้องมาที่
ลายขีดดอกแก้ว
ไล่คิดดอกแก้ว ถามเด้อถามไปก็ถามมึง ทิมเขานี่ไล่ยังไงไล่คิดดอกแก้วว่าซั่นนี่แหละไม่ยิ่งก็ใส่หมอนง่ายเขาเก่งกว่าเฮาหลายเฮาให้เก่งกว่าเขาเนี่ย
เนาะ
เขาเฮ็ดอันไล่คิดให้เขาหมุนเนี่ย
ไม่ยิ่งนี่เขาเจ้า เฮ็ดหมอนคิด
เขาเฮ็ดไล่คิดให้เขาหมุนเฮ็ดหมอนนี่ เขาเฮ็ดทิมเขาให้มันจกให้มันจกซุมือ
เออ นั่น บ่ยอมแพ้
บ่ยอมแพ้
<laughs>
สร้างบ้านให้มันอยู่
เออ
เอา นี่
เฮ็ดให้มันมีลูก
สาวหน้าเด็กๆ เอา ข้วยดันเอา
เออ
อัน บักศพไถนี่บักศพไถเขาไถนี่ เพิ่นบอกเลยว่า ไม่ ต่อไม่นี่จะไปตัดออกต่ำออกไปมันจะค่อยบนหักต่อใหญ่ให้วิทย์แอกน้อย ต่อน้อยให้วิทย์ไปบักศพ สาวหน้าให้ปีละปั้นเขากีแล้วลูกเด้อ
ปีละหยังก็พอ
ให้ได้ปีละปั้นเขากี
โอ้สาวนา
โบราณเพิ่นว่าให้ได้ปีละไรขั้นสาวได้ปีละไรบูดกิน นี่คน เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นละต่ำเข้าไปยังมวยร้อยไรกันแล้ว <laughs> ตะกี้เฮาเอากล้วยไถเอามันบ่ได้
นี่ เออ
ถางเอามันบ่ได้
คนตะกี้ขยันที่สุดจังอยู่ได้
เอาบักตัวออกเนี่ยลงมาไถมันน้ำท่วมแล้ว สูไปตกก้า ตกก้านี่สูตกเขาไปซิ่วเขาห้างไผ่ไปเด้อถ้าดำบัดฝนตกบานก้าเขาใหญ่ลุกออกตึมตึมบัดนี้น้ำท่วมมันนี่ไปไถหันเด้อไปเท้าหันเด้อหันเอาบักตู้วางไปไถมันยังค่อยอยู่ห่างไม้ไปไถแล้วก็
เออ โอ้
เอาลกก้าเขาไปซิ่วไปดำ เขาห้างไผ่ไปดำ เดือนเก้าหมดเด็กเกี่ยว เขาพันกำ
นั่น
เข้าใจว่า
อ่า
<laughs> นี่แหละกันว่ามันมีปัญหาหลาย
ผู้ใด อยากได้นะครับเด้อติดต่อน้องวุ้นเส้นได้นี่หลานสาว
อืม คือเพิ่นก็สานไว้ให้หลานเหรียญเพิ่นใส่นี่ล่ะเอามานอน
อันแล้วร้านก็นอนอยู่เขาไม่ยากอะไรอย่างร้านก็ได้อยู่หันก็ได้
แม่น ถ้าผู้ใดมักเนาะผู้ใดมักก็ต้องมาจีบต้องลงทุนเด้ต้องมาอุดหนุน
ต้องซื้ออันนี้ไว้ก่อน
ต้องซื้อนี่ไปก่อน
ถ้าใส่ลูก
เอา
ยัก สิขายน้ำแข็งให้ผู้ใดวะนี่
ขายน้ำแข็งให้ผู้สาว
ให้ผู้สาว สาวไหน
เอ้ยมัน
โอ้กินฟรีบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้กินฟรีบ่ แม่มื้อนี้ครับเฮ้
มีพี่แล้ว มีพี่
ให้กินฟรี มึงบ่ย่านอีนางบีมาด่ามึงบ่
โอ้ยเงินข่อยยุ่งเครื่องอะ
ดาวโอ
เงินข่อยลงทุนป๊า
้ ป้าก็ใจฟ้าแต่ว่า
ดมันใจคักเทวาหมอนี่แม่เงินข่อยลงทุนพุ่นนะ
โคตรแล้วโคตรแล้ว
แสดงว่า น้องบีบ่มีความหมายตัวตอนนี้แม่นบ่ ฮะ ฮะ
ฮะ
ระหว่างวุ้นเส้นกับน้องบี ผู้ใดมีความหมายคักกว่าตอนนี้ ฮะ
มีหลายอยู่
ผู้ใดมีหลาย
ฮะ
ผู้ใดคู่นี้บ่
นี่ล่ะ
<laughs> บอกความนี่คือหลายใจแต่ว่า <laughs> เอากินเด้อหล่ะเด้อตอนนี้ไอ้ยักษ์เลี้ยงฟรี
ไอ้ยามาปันเถิด
นาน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 
คอยอยากกินไม่ใช่สิคอยเจ้าสิกินข่อยฮึกินน้ำแข็งใสหยอกหยอกหยอก
เอ๊ะ ยัก เขาว่าเจ้าสิกินข่อยฮึกินน้ำแข็งใสเหรอนะ เจ้าสิกินข่อยฮึกินน้ำแข็งใสเขาว่านั่นน่ะ ถือสวเขาซะ ตอนนี้ครับหัวใจของหนุ่มยักษ์เลยคือปั่นป่วนแหละพี่น้องครับสองจิตสองใจแล้ว ตอนนี้กำลังสิเอาน้ำแข็งใสให้ผู้สาวกินฟรีโดยบ่ขายครับ บ่ได้ห่วงว่าสาวบี เมียเพิ่นสิมาด่าเลย เพิ่นว่าเพิ่นลงทุนเองบ่ล่ะ บ่ได้เงินบ่ ให้นางบีนี้จาก
ไหน ขายอันนี้จักบาท
ยักษ์ให้นางบีนี้จากมึงสิสะออนบ่ มึงสิวางได
ว่าจังเลยล่ะ
บีเอ้ยมาเบิ่งเด้อบี ปาดหมอนี่มันขึ้นใจเดียวเถอะวะ เฮ็ดให้เขาพิเศษเด้อ ได้ยินบ่ ซ้ำแม่นางบีนมาอยู่นี่